สมุนไพรแบรนด์ของพี่ช่วยให้น้องสาวหายคันได้ใช่ไหม คำตอบก็คือ สมุนไพรผู้หญิงลลินพลัสของพี่นุกนะคะ จะช่วยทำให้น้องสาวหายคันได้ค่ะ แต่ว่าอย่าเพิ่งซื้อนะคะ ถ้ายังไม่รู้สิ่งนี้ ต้นเหตุของการทำให้น้องสาวคันนะคะ เกิดจากน้องสาวของเราเสียสมดุลค่ะ แล้วอะไรบ้างที่ทำให้น้องสาวเสียสมดุลนะคะ จะมี 1. การสวนล้างน้ำเข้าไปในช่องคลอดบ่อยๆ 2. การมีกิจกรรมโบ๊ะบะ โดยไม่สวมถุงยางนะคะ เมื่อมีการปล่อยน้ำอสุจิเข้ามาในน้องสาวของเรานะคะ จะทำให้น้องสาวของเราเสียสมดุลได้ 3. การไม่รักษาความสะอาดนะคะ เช่น เวลาเข้าห้องน้ำไม่มีการล้างหรือซับให้แห้ง หรือซับอยู่แต่ซับผิดวิธี การซับที่ถูกวิธีควรซับจากด้านหน้าไปด้านหลัง เพื่อป้องกันเชื้อแบคทีเรียจากอุจจาระนะ 4. ไม่ล้างน้องสาวก่อนและหลังการโบ๊ะบะ 5. ใส่ชุดชั้นในที่แน่นหรือรัดจนเกินไป ทำให้น้องสาวอับชื้นและหมักหมมได้ นี่คือสาเหตุหลักนะคะ ที่ทำให้น้องสาวเสียสมดุล พอน้องสาวเสียสมดุลก็ทำให้น้องสาวคันได้ ข้อดีของสมุนไพรลลินพลัสของพี่นุกนะคะ สมุนไพรจะเข้าไปปรับสมดุลในช่องคลอดให้เป็นปกตินะคะ พอช่องคลอดของเรามีสมดุลเป็นปกตินะคะ เรื่องตกขาวน้องสาวมีกลิ่นคันที่น้องเป็นอยู่จะหายเกลี้ยง ปรับสมดุลดูแลที่ต้นเหตุ รับรองน้องสาวหายคันแน่นอนค่ะ